สวัสดีค่ะ ทริปนี้แป้งจะพาทุกคนไปเที่ยวรอบกรุงเทพพร้อมๆกันค่ะ คือทริปนี้เนี่ยเป็นทริป anniversary ของแป้งค่ะ ก็เลยอยากหาอะไรแปลกๆมาลองทำดู ก็เลยจบที่นี่เลยค่ะ Bangkok Bustaurant ค่ะ เขาจะเป็นทริปดินเนอร์ที่พาเราทานอาหารแล้วก็เที่ยวรอบกรุงเทพไปพร้อมๆกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายของทริปนี้นะคะ จะอยู่ที่คนละ 1,290 บาทค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นราคาโปรโมชั่นแล้วแต่ช่วงนะคะ เพราะว่าหน้าบัตรเนี่ยเขาเขียนว่า 2,190 จะมีอาหารทานเล่น 3 จานค่ะ ซุป 1 main course 3 จาน แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมหวานกับชาหรือว่ากาแฟค่ะ แล้วก็มีแซกโซโฟนช่วยเพิ่มความโรแมนติกให้ทริปนี้ค่ะ รถบัสก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปตามถนนนะคะ เริ่มจากโซนเยาวราช ไปโซนเมืองเก่า แล้วก็เข้ามาที่โซนสยามค่ะ โดยที่เสียงแซกโซโฟนเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามโซนที่เข้า อย่างโซนเยาวราชก็จะเป็นเพลงจีน พอเริ่มเข้าโซนเมืองเก่ากรุงเก่า ก็จะเป็นเพลงแบบอารมณ์แม่การะเกด แล้วก็พอเข้าสยามก็จะเป็นดนตรีที่เป็นไทยสากลแบบในเวอร์ชันปัจจุบันค่ะ ในแต่ละที่นั่งนะคะ เขาก็จะมีที่เสียบสายชาร์จแบต USB ให้นะคะ แล้วก็เวลานั่งเดินทางก่อนที่รถจะออก ทุกคนจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจแล้วก็แนะนำค่ะ เอาจริงๆตอนที่จองมานะคะ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับทริปนี้เท่าไหร่หรอก แค่จะอยากได้ feel แปลกๆใหม่ๆเฉยๆ แต่พอได้มานั่งปุ๊บอะรู้สึก happy มาก ประทับใจทั้งพนักงานที่ดูแลเรา เสียงดนตรีเพราะๆ แล้วก็บรรยากาศที่ได้จากการนั่งรถค่ะ happy จริงๆ แล้วก็เป็น 2 ชั่วโมงที่เพลินมากๆ ส่วนในคลิปนี้นะคะ <laughs> ก็ทุกคนจะต้องดูแป้งกินโชว์ไปเรื่อยๆค่ะ กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดทางจนอิ่มมาก แต่ก็สนุกดีเนาะ รอบที่แป้งนั่งนะคะ จะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 2 ชั่วโมงค่ะ เริ่มตั้งแต่ 6 โมงตรงจนถึง 2 ทุ่ม เราก็จะค่อยๆเห็นตั้งแต่ท้องฟ้ายังมีแสงสว่าง จนพระอาทิตย์ค่อยๆตก ก็คือได้ทั้งฟิล กลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ วิวช่วงนี้ก็จะเป็นป้ายหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ขอจบคลิปนี้นะคะ ด้วยมินิคอนเสิร์ตของคุณแฟนค่ะ ปรบมือ
เธอมันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลองใหม่ได้ไหมใช้หัวใจฉันเยียวยาให้เธอ ไม่แฟร์ที่ของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ รัก ทุกอย่างมองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่อยู่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ส่วนทางนี้ขอดื่มด่ำกับข้าวเหนียวมะม่วงก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ